เอาล่ะครับสวัสดีครับวันนี้ไม่อยู่กับโอ้นะวันนี้ผมจะมารีวิวด่านใหม่เลยนะครับด่านนี้นั่นเอง เดี๋ยวขอแบนสักหนึ่ง ไม่ต้องไม่ห้ามเสียเวลาครับ เลื่อนลงเลยครับอันนี้เป็นมหานครแบบขั้นสูงถ้าผมดูไม่ผิด ไม่งั้นผมต้องใช้คลิปรีวิวเก่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ นี่ครับผมขอใช้เป็นคาร่านะครับ อันนี้เหตุผลนะที่ผมขอใช้ตัวนี้เพื่อจะได้แบบดูแบบมุมแบบได้กว้างๆนะครับเวลาเราอัพพาสซีฟ2เดี๋ยวผมจะเริ่มอธิบายไปทีละห้องเลยนะครับ ไม่เน้นแพ้ชนะเพราะยังไงก็น่าจะชนะอยู่แล้ว อัตราที่2นะ ขอให้เป็นด่านใหม่แล้วกันนะครับ นี่ครับแมปใหม่เป็น
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมแมปเป็นประมาณนี้เลย ไปเริ่มกัน ที่
A robot mouse is on site.
รถไฟ ใต้ดินกันแล้วกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเก็บเช็คแป๊บเดี๋ยวไม่มี XP รีวิวจะด้านเป็นแบบนี้เลยครับ เฮ้ยแล้ว EXP ทำไมมันหายไปเร็ว อันนี้เดี๋ยวช่วงนี้ผมขอไป อัดหุ่นยนต์ไปแป๊บ เดี๋ยวไม่มี EXP มารีวิวนะครับคุณผู้ชม ปลาปกติไม่ได้ ยังจะได้ไปเลยนะ เราจะเฮ้ยตีตัวด้านขวา ขโมยเหรอครับ ขโมยเหรอครับ เดี๋ยวผมจะขอค่อยไปตีตอนต้นเกมอีกครั้ง เอา EXP สัก3ก้อนแล้วกันนะครับ หรือว่าเองจะห้าว
A mouse is on site.
หรือว่าเองจะห้าวไม่ต้องมี skill งั้นก็ นี่ครับ เอา ขัดทางขอแป๊บ
The mice have picked up some cheese.
ขัดการรีวิวสุดๆเลย ขออีกสักตัว
The mice have picked up some cheese.
แล้วก็ไว้ตรงนี้เลย นี่ครับห้องนี้โดยรวมเอาเฮ้ย ห้องนี้โดยรวมก็จะสภาพเป็นแบบนี้เลยครับ อย่าได้หาช่วย อย่างนี้ครับโดยรวมจะเป็นประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้ ปล่อยให้เขาช่วยไปก็ได้นะ ห้องแรกก็อันนี้รถไฟก็จบแล้วนะครับ พี่หัว AI บอกว่า เอ้ยเองทำอะไร บึ้มไป เดี๋ยวผมอาจจะ ต้องหา
A mouse has been eliminated.
ตอร์ปิโดสักลูกไป นี่ครับ ก็จะเป็นถนนนะครับ ถนนนั้นก็จะมีรถมา ทำอะไรอยู่เนี่ย โรบินฮูด เอาช่างมันนะครับ อย่างนี้ครับก็จะมีรถครับ มีไฟเขียวไฟแดง ด้วย
They've pushed through a wedge of cheese.
สวยงามมาก สักหน่อยไหม รถก็จะมาประมาณนี้เลย
A mouse has been eliminated.
แล้วถ้ารถมันพุ่งมาอย่างนี้ อันนี้รถติดเนี่ย ไฟแดง ถ้ารถมันมาปุ๊บมันก็จะชนเรา อัน นี้ครับ ส่วนตรงนี้คือ easter egg ครับ
The mice have picked up some cheese.
ถ้าคุณเห็นมันก็จะมียาล่องหนมากมายอยู่นี้ ยาต่างๆ เราจะต้องมาทำลายนะครับ ทำลายกระจก อันนี้คือถ้าผมถือระเบิด ไดนาไมต์มา
The mice have picked up some cheese.
ไดนาไมต์ก้อนใหญ่อะ มา มันก็จะแบบแรงกว่าเดิมครับ
They've pushed through two wedges of cheese.
เอ้า นึงนะ ผมจะต้องหาระเบิดมาพลีชีพอีกลูกใช่ปะเนี่ย
The mice have picked up some cheese.
โทษนะ คุณผู้ชม ตอนนี้นี่มันไม่มีระเบิดจริงๆ ทีนี้ก็จะต้องรอนานมากนะครับ ไม่รถชนอีกรอบแต่คัน ก็จะเป็นสภาพประมาณนี้
They've pushed through three wedges of cheese.
เลยครับ มาดูกันที่ห้องตรงนี้เลยครับ ถ้าระบายน้ำก็จะมีท่อทั้งหมด3ท่อ นี่คือไปอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตรงสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน นี่ก็จบ ท่อ
They've pushed through four wedges of cheese.
เอ้ย อย่ารีบ อันนี้ก็ไปโผล่จากตรงประมาณนี้เลยครับ ตรงถนน ส่วนนี้ก็จะไปโผล่ตรงถนนด้านหลัง ส่วนยาม เอ้ย ส่วนป้อม เอ้ย ยามแหละถูกแล้ว เดี๋ยว
The mice have picked up some cheese.
แอบรอพวกนี้อยู่ ผมก็อยากไปไอ้เจ้าตรงนั้นนะ
The mice have picked up some cheese.
ผมขอเคลียร์หนู ผมไม่อยากปาเผื่อมันมีของ โอเคไม่ต้อง ส่วนนี้นะครับ ลืมบอกไป ก็คือห้องดนตรีนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ เข้ามาแล้วก็โดดไม่ได้ก็ประมาณนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็โดดขึ้นไม่ได้ครับ มันเข้าได้ทาง เดียวออกได้ทางเดียว
The mice have picked up some cheese.
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไปด้านบนเลยครับ จะต้องเดินอย่างนี้ ขอสักหน่อย ไม่ไหวอะขอจัดการ ขอทำของปลุกเสกแป๊บ แล้วก็บินไปไกลๆเลย งั้นเราจะไปดูนู้น ถ้าผมปาใจกันไม่ว่าวนะ ยังอยู่อีก ผมขอไปตรงนี้แล้วกันถนน น่าจะเร็วสุด เราจะต้องจุกรถแบบ 500 IQ นี่
There's a crack in the wall.
นี่ครับ ปาไว้ถ้ากระจกมันราวเท่านี้ครับ
Stop the mice from escaping.
ก็คือของให้เปิดก็จะมีน้ำยาล่องหนอะไรเยอะมากเลยครับ อ๋อกำลังไปเกิดตรงนั้นน่าจะโดนป้อมไปกระทืบเอ้ยตบเอ้ยลุงยาม ป้อมได้ไง ป้อมครับ เอ้ย เดี๋ยวช่วงนี้ขอจัดการ นี่ครับลุงบอกไปครับ ลุงป้อมก็จะรู้ว่าแบบแมวล่องหนอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ส่วนสำหรับอันนี้ผมอาจจะต้องต่ออีกตาหนึ่งนะ ไม่งั้นก็อาจจะต้องไปย้อน ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ด้านบนเป็นอย่างนี้ ก็จะดูเลเยอร์ห้องอะไรประมาณนี้
A mouse has been eliminated.
ครับ เดี๋ยวขอไปต่อตาสองนะครับ เพราะมันยังไม่พอ ตาที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องรีบๆแล้วระดับต้นให้หมดครับ แผนที่อันสุดท้ายเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูหลายอันแล้ว ซึ่งแผนที่ใหม่นี้ผมก็จะมาบอกจุดท่อของอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหนูผมก็ไม่เคยอะนะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ขอไปเก็บ EXP แล้วกันนะ
A robot mouse is on site.
ก็คือเราก็จะไปดู easter egg ตรงนั้น ต้องมาแล้ว เฮ้ย เก็บกันตอนไหนนี่ ช่างมันนะ easter egg ก็น่าจะต้อง อ๋อ นี่คือโดนอยู่ โดนอยู่ ช่างมันนะ เดี๋ยว ไฟแดงแล้วเดี๋ยวไฟเขียวนี่ผ ผมก็เสียว อาหารมาเสิร์ฟถึงที่ครับ อาหารมาเสิร์ฟถึงที่ครับ EXP ผม อย่าได้หาแย่ง อาหารผมตัวอ้วนเชียวตัวนี้ อ้วนป้อม มา อันนี้ก็คือเป็นลิฟต์นะครับท่านผู้ชม ขอดื่มน้ำยาคนแก่สายตายาว มา
A mouse is on site.
รีวิวลิฟต์แล้วกันนะครับ ลิฟต์อันนี้จะเห็นใน minimap เลยครับ ไอตัวที่มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ นี่ครับ มันจะอยู่ตรงริมตึก
The mice have picked up some cheese.
เอ้ยแต่ผมก็อยากรู้ นะ
The mice have picked up some cheese.
ว่าถ้าเราปาทะลุแบบลิฟต์ได้ปะนี่ก็เป็นห้องดนตรีที่ผมรีวิวไปแล้วด้านขวา เดี๋ยวค่อยรีวิวตรงด้านซ้าย ขึ้นไปด้านบนสุดนะ ห้องอาหารกลางวัน เอ้ยกลางแจ้งกลางวันอะไรเนี่ย ก็รูหนูก็จะอยู่ใกล้ลิฟต์เลยครับ คือไม่รู้ว่าบอทมันมีเซนส์เหรอ
They've pushed through a wedge of cheese.
ก็นะ มาดูตรงนี้ได้เลยนะ ปีนได้ถึงห้องนี้
They've pushed through two wedges of cheese.
ประมาณนี้ เลย ก็จุแมวได้ดีอยู่นะตรงนี้ ไม่รู้นี่คืออะไร มันคือ อ๋อมันเหมือนเป็นบัฟมั้งครับ Powder Room ห้องแป้ง โอเค ชีสไหลไปสองก้อน
The mice have picked up some cheese.
ปาไปผูกอย่างนี้เลยครับ ด้านบนก็จะไหลลื่น อันนี้ครับในการ์ตูนเจอรี่มันจะ ไปเกาะตรงที่เทียนแล้วมันจะตกลงไป
A mouse has been eliminated.
easter egg ก็รีวิวไปตาแรกแล้ว ตรงนี้ มาตรงนี้กระโดดขึ้นไม่ได้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเรียกได้ว่าจุดสูงสุดของ map เลยครับ อันนี้เลย อันด้านขวาไม่ได้ตก ผมจะลอง นี่ครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูระเบิดใหญ่จริงๆผมไม่น่าตีเลยตอนแรก เก็บไว้ก่อน ขอปาทิ้งก่อน อันนี้คือทางลัดแป๊บนึงครับ แมวนี้ก็จะเป็นท่อนี้เข้าออกได้ปกติ ส่วนท่อที่ขึ้นไปด้านบนนะ
A mouse has been eliminated.
มาทำอะไรครับ ไปให้พ้นพร้อมกับระเบิด นี่ครับท่อนี้นะครับไปด้านบนด้านล่าง เชื่อมต่อจากห้องด้านบนด้านล่างนะครับ ส่วนเราจะไปรีวิว ตรงนู้นละกัน ผมจะไปบึ้ม
The mice have picked up some cheese.
ตอนนี้นี่แบบนิวเคลียร์เยอะมากอะ ดื่มน้ำยาเพื่อยกเลิก อู้ รถนี่ใจร้ายมากหรือว่ารถบอกว่าไอแมวโง่แกมาขวางทางทำไม ว่างั้นแหละ บึ้ม แตกกระจุยครับ คือคนเดียวอ่ะ ถ้าใช้ระเบิดมันจะบึ้มได้ครับ ก็ดื่มไปทีละ อันเลยครับ
They pushed through 3 wedges of cheese.
เป็นด่านที่มินิแมปค่อนข้างใหญ่เลย ครับ
They pushed through 4 wedges of cheese.
เดี๋ยวผมจะ ไปดูตรงนี้ต่อเลยครับ
The mice have picked up some cheese.
ปล่อยให้เขาดันไปก็ได้ครับ นี่ครับ ดูอีกรอบหนึ่งครับ ตรงนี้ก็จะยืนได้ ตรงนี้ถ้าผมดูไม่ผิดพังไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เราไปรีวิวตรงพังกำแพงแล้วกัน ทำอะไรครับเนี่ยโรบินฮูด อ๋อมาดันชีรูนี้ เดี๋ยวรอลิฟต์แล้วกันนะ เหมือนรู้ เหมือนรู้ เหมือนรู้อะโรบินฮูด เล่นเหมือนรู้ มาเที่ยวด้วยกันมา โรบินฮูดเราจะมาเที่ยวกับนาย ลิฟต์มาแล้ว เย้ ขึ้นไป เจ้าราชา อ๋อ น่าจะโดนป้อม เอ้ย ยาม ฝั่งนี้ตรงด้านบนก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ตรงนี้ก็ปีนได้ด้วยครับ แล้วก็นี้ก็ตก เปียโนมีเสียงไหม มีครับ มีครับ มีเสียง เหมือนในด่านบ้านเลยครับ
There's a crack in the wall. Stop the mice from escaping.
คือเป็นบทขั้นต่ำอ่ะ มันไม่หลุดหรอก แล้วนี้ก็คือ ทอม ทอมอะไรนะ ไอ้ทอม นักดนตรีอ่ะ ที่เป็นนักดนตรี คือทอมตัวนี้มันก็จะ รักเพื่อนเหรอ บินไปด้านขวากัน เราจะมาดูว่ามันตกลงไหน อ๋อแล้วผมก็อยากรู้ด้วย ว่าตรงนี้เสื้อผ้ามันกระโดดได้ปะ ไม่น่าจะได้นะหรือว่าได้แป๊บนึงนะ ผมจะต้องลอง ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูหนูราชาบินกัน แล้วบินไปไหนเนี่ย เฮ้ยบินไปไหน พังกำแพงชิวมากนะโรบิน บินไปพร้อมๆกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปัญหาคือมันโดนเก้าอี้ด้วยนะคุณผู้ชม ปัญหาคือตัวเก้าอี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ผมมารีวิวด่านก็ขอจบเท่านี้ครับ
A mouse has been eliminated.
บาย